สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถครอบครัว SUV น่าใช้มาฝาก 1 คันนะครับ ราคาแสนต้นๆนะครับ กับ Chevrolet Captiva นะครับ ตัวนี้ 7 ที่นั่งปี 2007 นะครับ เครื่อง 2004 เบนซินนะครับ ติดแก๊ส LPG ถังโดนัทมาให้เรียบร้อยนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็กว้างพื้นที่มีครับ เป็น 7 ที่นั่งนะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับ เป็นเครื่องเบนซินติดแก๊ส LPG มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขับ 4 โดยรวมสวยนะครับ ลองชมดูได้เผื่อมีคนถูกใจเชฟโรเลตนะครับ นี่เลยครับ เบาะหลังก็พับได้นะครับ พับได้ทั้งแถว 3 แถวที่ 2 พับได้ครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ นี่ครับ อย่างมาดูได้ครับ มาลองขับเลยนะครับ โดยรวมสวยสมบูรณ์ครบจบนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ เป็นตัวเลือกกับสมาชิกนะครับ ถ้าท่านชอบเชฟโรเลตนะครับ เน้นหาเอาไปใช้งานติดแก๊ส LPG มาด้วยนะครับ ปัจจุบันขับได้ปกตินะครับ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปด้วยครับ ขับ 4 เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มีรูปขอได้ครับ มีคลิปด้วยนะครับ ใครสนใจอยากได้รูปเพิ่มก็ไลน์มานะครับ รถอยู่ที่คลอง7ปทุมธานีนะครับ คลอง7ปทุมธานี สนใจในรายละเอียดโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ หรือลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ นี่ครับ เบาะ2เบาะ3พับได้นะครับ เป็นเบาะ ที่ ใช้พับได้นั่งได้นอนได้นะครับ สายปิกนิกค้าขายท่องเที่ยวจัดไปครับ ใครถูกใจนะครับก็จัดไปเลยนะครับ 125,000 บาทนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปเบาะคนขับนี่จะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ โดยรวมครบจบเอกสารครบนะครับ พร้อมขับพร้อมขาย รถยังขับได้ปกตินะครับ ใครใกล้คลอง7ไปทดลองขับนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รูปก็มีนะครับ นี่เลยครับ ก็ฟังเสียงเครื่องยนต์ดูท้ายๆนะครับ คันนี้โดยรวมสวยนะครับ ขายราคานี้นะครับ ถูกใจก็มาดูได้มาลองขับได้ครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เอกสารครบนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อและพลิกคว่ำระบบแอร์ใช้ปกติ ระบบแก๊สก็ปกติ ขับสบายครับ เป็นติดแอส LPG มาแล้วนะครับ ใครเน้นหารถประหยัดแบบรถครอบครัวราคาแสนต้น ก็น่าจะเป็นตัวเลือกนะครับ และท่าน ที่ชอบเชฟโรเลตนะครับ ก็จะได้สภาพได้สวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ โทรเจรจาสอบถามได้ครับ 125,000 บาทกับ SUV Captiva 7 ที่นั่ง เครื่อง 2004 ออโต้นะครับ ติดแก๊ส LPG ปี 2007 ขับ 4 ครับ รถโดยรวมก็สวยๆครับ ตามสภาพตามราคาถือว่าน่าสนใจนะครับ